โอ้ย สูตรใหม่ไข่อะไรไปไข่ปลาคาเวียร์เซรั่ม เอาไข่ปลา เอาไปแข่งกับรถเลยเอาเร็วแล้วใครมาหัดขับรถที่นั่นน่ะไปไล่ไป คนเขาจะบินจะมาหัดขับรถอีก
วิ่งเป๋ๆไงพี่คนอยู่อ่ะ
รถชนกับเครื่องบินแล้วไล่ชนแล้วนะ
นิสัย
รถชนเครื่องบินแล้วเอา <laughs> เฮ้ยทางนี้ไปเข้าป่าทำไมเอา
จะหักตามไปทำไมนิสัยไอ้เราก็หนี เดี๋ยวชนหัวแตก ชนหัวแตก
เอาเข้าป่าอีกแล้วเอา
นิสัยจริง
เออ
นิสัยกูว่ากูชนรถจนได้มาดูนะ เดี๋ยวจะชนให้หัวแตกเลยเดี๋ยวก่อน คนยังวิ่งขึ้นไม่ได้อยู่ อะ คนยังวิ่งขึ้นอยู่ไปหาวิ่งได้ไว้เดี๋ยวชนหัวแตกเดี๋ยว มาบินเร็วๆ
ร้อนร้อน ขึ้นเลย อะไรอ่ะ
มันจะต้องนิด
โอ้ก็จะขึ้นได้ก็3 นาทีแล้วน่ะ4 นาทีแล้วเอาแล้วเดี๋ยวแบตจะหมด
หมดแล้ว พี่ ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญบินก่อน หาแม่กันโคตรยากเลยอ่ะ
อ้าวเด็กไหนมาไล่กันอ้าวเมื่อกี้มอรถยนต์นะมอไซค์ไล่กัน
เมื่อกี้รถยนต์มันจะโดนไปทีแล้วนะ พี่อย่าบินเข้ามาที่ฝูงชนพี่ผมไม่มั่นใจพี่ยุพี่อ่ะ
ซื้อไปอ่ะ
ฮะ
น้ำไทยอ่ะ ไม่ยาวไป
โอ้ยครับ ครับ เอา
เฮ้ยทำไมไม่ตกอ่ะ
ยากนี่คนบินอยู่นี่
เอาถึงแล้วเนี่ย
ไม่ตกอีกเหรอ
ลงมาจับขาใส่
เอามา เอาไปขึ้น
นี่ไงถึงแล้วอ่ะ มันเหินอยู่เลย
เอาไปขึ้น
ขาไม่เหินเนี่ยมันเหินไม่ใช่อาไม่ขึ้นเนี่ย
เอาไปลงมา ลงมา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 ปากขาก่อน
เอาแม่ ลองตกดูดิมันเป็นไงสวยป่ะ
เอา
เมื่อกี้ถ้าเอา receive ตัวเองใส่แล้วเรียบร้อยไปแล้ว
เหรอ
พอดีลอ
มันไม่ work อ่ะ
งไฟฟ้าจะจ้อมก่อนลวกอย่างกับนู่น receive ผม โอ้ย
ลงหนักเลยนะ
ล้อมันเป๋พี่ โอ้ยล้อจะหลุดล้อจะหลุด
<laughs>
ล้อจะหลุดเอ้ย
โอ้ยแรง
โอ้ยล้อแบะแล้ว
โอ้โหลงแรงเลย
ไม่ยังโหเบาอ่ะเออซีจีไม่ได้จับเลยอ่ะ
ลงแรงไงแบบไปแล้วหักมาบ้าง
เสียงเงียบดีเว้ย โอ้สุดยอดว่ะเสียงเงียบดีเว้ย
เอาจับ เครื่องก็แรงโอ้
เรื่องต้องเบาเบาสุดยอดเลยได้
เออก็ตั้งที่ขาดิ
เฮ้ยเสียงเงียบดีว่ะใช้ได้เลยว่ะ
เอาเร็วดิ
บอลลงหน่อยเจ้านาย โอเค อย่างนั้นละแจ๋ว
เครื่องก็แรงอ่ะระวังซ้อนนะเออ เครื่องก็แรง
<coughs> เครื่องแรงดีแล้วดีเครื่องดับ
โอ้ยลงขางอเลย